สวัสดีครับ มาพบกับผมนะครับ แลกเปลี่ยนเรียนรู้กับ krutae ครูเทวัญ ภูพานทองนะครับสำหรับคลิปนี้เราจะมาดูกันในเรื่องของการ ตรวจให้คะแนนของแบบทดสอบที่อยู่ใน Google Classroom ซึ่งที่จริงก็เคยทำมาแล้ว แต่ว่าทำของในส่วนของเจ้า G Suite ซึ่งมันไม่มีปัญหาอะไร เพราะ G Suite นะครับ เวลาไปดูงานเนี่ย หลังจากนักเรียนทำอะไรเสร็จร้อยแล้ว มันจะมีปุ่มนำเข้าคะแนน ก็คือมันจะดึงคะแนนจาก Google Form มาให้เราเรียบร้อยเลย แต่ในส่วนของ Gmail ซึ่งหลายท่านเจอมานะครับ ก็คือ มันไม่มีปุ่มนี้ ไม่มี นะครับ แล้วเราจะเอาคะแนนมาจากไหนยังไงคุณครูก็ต้องทำอย่างนี้ครับ อันนี้ไม่มีอะไรเนาะเดี๋ยวขอดูสิ นี่ครับ อันนี้อาจจะเป็นวิธีลัดผมขอเอาวิธีที่เห็นชัดๆก่อนดีกว่าคุณจะได้ทราบนะครับ จริงเราสามารถเข้าไปที่ตรงนี้ได้เลย นะครับ ไปคลิกตรงนี้ก็ได้นะครับแก้ไขแบบฟอร์มด้านล่างนะครับ จะมีปุ่มปากกาอยู่ มันจะมายังหน้าออกแบบนะครับมาคลิกดูตรงนี้การตอบกลับ ซึ่งตรงนี้ก็จะเห็นว่า มีคนตอบมา 30 คนนะครับ เหมือนเราไปตรวจ ทำจาก Google Form นะครับ มีแยกรายการก็คือคะแนนรายคน ก็ได้นะครับดูคะแนนรายคนก็ได้ เนี่ยคนที่หนึ่ง คนที่หนึ่งได้หนึ่งคะแนนจาก5อะไรอย่างนี้นะครับ เสร็จแล้วก็คลิกตรงนี้ครับ สร้างชีตนะครับ นี่ชีตก็จะมีคะแนนให้ครับว่าใครได้คะแนนเท่าไหร่ ครับซึ่งแล้วเวลาไปกรอกให้คะแนนล่ะนะครับ ก็ต้องย้อนกลับมา ที่ตรงนี้ คุณครูอาจจะใช้ดึงหน้าจอออกมานะครับตอนนี้ก็ ย่อลงนะครับที่ก็ย่อลง ครูอาจต้องแบ่งหน้าจอแบบนี้ครับ โอเค ด้านล่างด้านล่าง ด้านล่าง นะครับแป๊บหนึ่งนะครับ นี่ก็มาตรงนี้นะครับ แล้วคะแนน ก็อยู่ตรงนี้ผมขอย่อนิดนึงนะครับ นี่คุณครูต้องมาปรับหน้าจอนิดนึงนะครับ ที่จะใช้งาน กับหน้าจอตรงนี้เสร็จแล้วก็ ค่อยมาดูคะแนนกันอย่างนี้นะครับ อันนี้ก็อาจจะไม่ตรงอีกเพราะว่าอันนี้แล้วแต่ว่าใครทำเวลาไหนก็ต้องเลื่อนหานะครับก็คีย์ดูแล้วคีย์ให้คะแนน นะครับ อันนี้จะเป็นวิธีของ เครื่องที่ใช้ Gmail ปกติ นี่นะครับข้อแตกต่างอีกข้อหนึ่งของคนที่ใช้ Gmail ปกติกับ G Suite นะครับในเมื่อกี้คลิปก่อนหน้านี้ก็จะเป็นในเรื่องของเจ้า Google Meet นะครับซึ่งเขาก็มีให้สำเร็จรูปเลยใน Google Classroom แต่ Gmail ก็ต้องไปดึงจากตัว Google Meet ข้างนอกเข้ามานะครับ นี่ก็เป็นวิธีแนะนำนะครับให้คุณครูสามารถ ตรวจให้คะแนนแล้วก็เอาคะแนนมากรอกแบบง่ายๆได้นะครับ ก็คลิปนี้ก็คงจะมีเพียงเท่านี้นะครับใครท่านใดมีปัญหาอยากให้ช่วยเหลือยังไงก็ค่อย บอกมาได้นะครับผมก็จะจัดทำคลิป สอนให้นะครับเพื่ออำนวยความสะดวกให้กับทุกท่านนะครับสำหรับคลิปนี้ก็คงเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ